ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมเฮียบีบ้าบอลกันอีกแล้วนะกับบทวิเคราะห์บอลเด็ดๆประจำวันที่ 30 เมษายน พ.ศ. 2563 นั่นเองนะครับผมและก่อนที่เราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้นะก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครที่ หาเว็บดูบทวิเคราะห์บอลเด็ดๆหรือว่าคู่บอลต่างๆเนี่ยและผลบอลสดเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.rakaball.net นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจนะผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้นะซึ่งตอนนี้นะผมก็มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยทีเดียวนะสำหรับใครที่สนใจนะก็สามารถอ่านรายละเอียดและคลิกลิงก์ด้านล่างข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผมและเมื่อกรอกใบสมัครเสร็จแล้วนะก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับผมว่ามาจากช่อง channel YouTube ราคาบอลนะเพียงแค่เท่านี้นะครับผมท่านก็จะได้รับสิทธิพิเศษมากมายตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวและยังไม่หมดแค่นั้นนะท่านยังได้รับสูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลคำนวณด้วยระบบ AI ปี 2020 ที่มีความแม่นยำ 90% เนี่ยแจกให้อีกด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะก็คลิกทิ้งด้านล่างได้เลยนะครับผมมาเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับผมเป็นฟุตบอล เดอะเมนิสถานลีกนั่นเองนะครับผมเป็นทางด้านของ Altis S เชนะครับผมจะดวลกับทางด้านของ FC อาฮาวนั่นเองนะครับผมซึ่งคู่นี้นะจะเตะกันในเวลา 2 ทุ่มตรงนั่นเองนะครับผมโอเคงั้นเราไปดูสถิติของเขาทั้ง 2 ทีมกันเลยดีกว่านะฮะสถิติ 5 นัดหลังสุดของด้านเจ้าบ้านนะครับผม FC แอลตินแอเซนะครับผมสถิติ 5 นัดหลังสุดของเขานะสามารถเอาชนะมาได้ 2 นัดนะเสมอไป 3 นัดนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าผมเรียกชื่อผิดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะซึ่งนัดล่าสุดของเขานะก็บุกไปเสมอนะฮะมาด้วยสกอร์1-1นั่นเองนะครับผมส่วนในของทีมเยือนนะอย่างทางด้านของ FC R House นะครับผมสถิติ 5 นัดหลังสุดของเขาสามารถเอาชนะมาได้ 5 นัดรวดเลยนะเรียกได้ว่าฟอร์มโดยรวมของเขาเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับผมเพราะพวกเขาไม่แพ้ใครมาเลยนะใน 5 นัดหลังสุดของพวกเขานะซึ่งเกมนี้นะฮะFC R House เนี่ยจะต้องบุกไปเจอทางด้านของ FC L Tin S C นะครับผมที่ถ้าเทียบฟอร์มโดยรวมและผลงานที่ผ่านมาของเขาทั้ง2ทีมนะก็ดูจะเป็นทางด้านของทีมเยือนที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมส่วนถ้าวัดจากสถิติการเจอกันของ2ทีมนี้นะฮะเป็นทางด้านของ FC แอสติน แอสเซนะที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะจากการเจอกัน2นัดนะครับผมซึ่งนัดล่าสุดนะเป็นทางด้านของ FC แอลตินแอสเซนะที่สามารถเอาชนะ FC R House ไปได้ด้วยสกอร์1-0นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะฮะผมมองดูแล้วนะเป็นทางด้านของ FC แอลตินแอลเซนะที่ทำผลงานได้เป็นรอง ทีมเยือนอย่าง FC อาฮาวอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะฮะถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่แพ้ใครนะแต่พวกเขาก็เอาชนะมาได้เพียงแค่2นัดเท่านั้นเองนะครับผมและเสมอไปถึง3นัดเลยทีเดียวนะส่วนทางด้านของทีมเยือนใน FC อาฮาวเนี่ยก็สามารถเอาชนะไปได้5นัดรวดเลยนะฮะซึ่งมีฟอร์มและมีภาษีที่ดีกว่าทีมเจ้าบ้านอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นนะเกมนี้นะถึงแม้ว่า FC แอตตินเอสเซนะจะสามารถเอาชนะ FC อาฮาวไปได้ในนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยแต่นะฮะด้วยฟอร์มที่ดีกว่าของทีมเยือนอย่างอาฮาวนะผมเชื่อว่าอาฮาวเนี่ยจะต้องสามารถบุกไปคว้าชัยมาได้อย่างแน่นอนนะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์ใน FC อาฮาวเนี่ยจะต้องสามารถบุกไปคว้าชัย1-0อย่างแน่นอนนะครับในเกมนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้นะซึ่งผมเรียกชื่อยากนิดนึงนะถ้าพูดผิดไปผมก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมตอนนี้นะผมก็มาถึงเวลาแจกของกันเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจนะผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้นะซึ่งตอนนี้นะครับผมก็มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยทีเดียวนะสำหรับใครท่านใดที่สนใจนะก็สามารถอ่านรายละเอียดและคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมและเมื่อกรอกใบสมัครเสร็จแล้วนะก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับผมว่ามาจากช่องช่อง YouTube ราคาบอลนะเพียงแค่เท่านี้นะท่านก็จะได้รับสิทธิพิเศษมากมายตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมและยังจะได้รับสูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลคำนวณด้วยระบบ AI ปี 2020 ที่มีความแม่นยำ 90% เนี่ยไปใช้แบบฟรีๆอีกด้วยนะสำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ